ถือเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในขณะนี้เลยล่ะค่ะสำหรับคุณธนวัฒน์ แดงวิชัยนะคะ CEO บริษัทนพเก้าไทยแลนด์ผู้ผลิตชาสมุนไพรแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์และล่าสุดนะคะขอตอกย้ำความปังของสินค้าภายใต้แบรนด์นพเก้าไทยแลนด์หลังถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะให้เข้ารับรางวัลด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีถึง 2 รางวัลใหญ่กับรางวัล CEO Thailand Award 2021 ในสาขาผู้บริหารแห่งปีและรางวัล ASEAN BIZ Award 2021 ในสาขานักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียน 2564 นะคะจากทางสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยที่ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณ ห้องแกน 4 ชั้น 4 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น
ครับ ผมธนวัฒน์แดงวิชัยนะครับเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ครับ
ค่ะชนิตาแดงวิชัยค่ะ CEO บริษัทนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
เกี่ยวกับด้านบริหารโดยเฉพาะเลยนะครับเกี่ยวกับพวก เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับรู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องนพเก้าไทยแลนด์ทุกๆคนนะครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์เนี่ยคือเราจะใช้การบริหารงานโดย ถือว่าเป็นครอบครัวดีกว่านะครับเป็นการพูดจากันแบบไม่ต้องเป็นระบบ ไอ้ธุรกิจจ๋าเลยนะครับจะรักกันด้วย ความเป็นครอบครัวจะให้ความรักความเมตตากันเป็นครอบครัวแล้วก็แนะนำกันนะครับ เป็นสมุนไพรไทยครับ จากความคิดของคุณครูวิพรแล้วก็ของผมนะครับก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือจะเป็นชาชงสมุนไพรก่อนแล้วก็จะเป็นชาแคปซูลนะครับอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกก็คือตอนนี้ก็จะมีสบู่แชมพูแล้วก็ แป้งพับก็มีลิปสติกก็มีนะครับคือตอนนี้เราจะ ชูโรงด้วยชาสมุนไพรนะครับชาชงดื่มสมุนไพรแล้วก็จะมีชาแคปซูลนะครับก็คือจะมีสมุนไพรทั้งหมดอย่างละ9ชนิดนะครับรวมอยู่ในนั้นคือเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเพราะอยากจะสนับสนุน อะไรที่เป็นไทยๆนะครับให้ทั่วโลกเขา ได้รู้ว่าสมุนไพรไทยดีขนาดไหนแน่นอนครับก็คือเราก็ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยนะครับก็มีหน่วยงาน ทางด้านสาธารณสุขอะไรดูแลอยู่นะครับผมรวมทั้งโรงงานก็มีบุคลากรที่เกี่ยวกับทางด้านแพทย์แผนไทยนะครับดูแลอยู่ครับ
ก็เราขายผ่านช่องทางออนไลน์เกือบ 100% นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมแบรนด์ สามารถทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านนะคะ หรือ search ไปที่ Google หรือช่องทางต่างๆนะคะ search ไปคำว่าชานพเก้าหรือชาสมุนไพรนะคะ จะเจอกับเรา ตอนนี้เรามีโครงการดีๆช่วยเหลือพี่น้อง ชาวไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะสามารถร่วมแบรนด์กับเราโดยไม่ใช้ทุนเลยหรือจะมาร่วมโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งนะคะเรามีโครงการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพนะคะก็ถ้าสนใจสามารถทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นพเก้าเนี่ยคือถ้าใครได้ยินแล้วก็คือเป็น ความการันตีเลยการันตีถึงทางด้านสุขภาพแน่นอนนะครับก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพมารักสุขภาพกันแล้วก็แวะเวียนมา หาข้อมูลทางด้าน สมุนไพรเกี่ยวกับ แบรนด์ของเราได้เลยนะครับมาศึกษาได้เลยนะฮะข้อมูลนี้นะฮะ
และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรนะคะแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์หรือว่าสมัครตัวแทนจำหน่าย สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ